KR4TAI.
โล่อะเหรอ
อ้าวใช่เหรอ
ฮะเอาลง
ไม่ใช่เขาเอากาแฟจากคุณต่ายไปให้โอเมก้า
ไม่ใช่กาแฟผมใช้ไป
แล้วใครมี
เอาเหรอ
แล้วใครมีโล่อะ
ผมเนี่ยโดนหายไปไหนไม่รู้อะ
ก็หายไปไหนไม่รู้หายไปอยู่ในมือผมไง
อ๋อ โอ้
แล้วมันไม่มี ของปลดอาวุธด้วยเพราะฉะนั้นก็ คิดดีๆจะยิงผมอะ
ฉันต้
อย่างน้อยผมก็อยู่ได้อีกสามตา
องไปเอา
โอ้โห
ไม่สามนัดสามนัดเอ้ยสองนัดอะ
โคตรแย่เลย
รีบหากระเป๋าหลักฐานนั่นเลย
เอ้ยคุณกลัวเกมมันง่ายเหรอเนี่ย
ใช่อ๋ออยากยื้อเวลา
เออ
หรือว่า
กระเป๋าหลักฐานอะ
หรือว่ายัง
เอาไปทำไมพี่กระเป๋าหลักฐาน
รักหัวหน้าคนเก่า
คือตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วเว้ยทุกคนแม่งเป็นคนร้ายหมดแล้ว
อืม ใช่
อะไรวะเนี่ยเกม1-7กูละปวดหัวเออดอนอครับเออถ้าเล่นเสร็จแล้วกดข้ามหน่อยหรือว่าถ้าจะทำอะไรก็ทำ
ไม่ เนตตี้คิดอยู่
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรครับไม่รีบแบบ ไม่ตอนแรกผมคิดว่านัตตี้ลืมกด
มีกระเป๋าหลักฐานอีกใบไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะรีบจั่วให้
อืม
เดี๋ยวไปเสี่ยงดวงครับ
เอากระเป๋าหลักฐานไปทำไมวะพี่
ก็เขาเอาก็นัตตี้เขาเอาโล่ของคุณต่ายไปให้
ไม่ก็
โอเมก้าไง
ฝ่ายกระเป๋าหลักฐานอันนึงจะมาแม่งก็ต้องวนให้ครบเด็กก่อนอะ
แต่มันยังไม่ดำไม่ใช่เหรอครับ
มันยังไม่ดำมันยังไม่ดำ
เอ้ยพี่จินนี่ออฟไลน์แล้ว
ใช่ครับ ไม่นะอย่าบอกนะว่า
เออดีรีเกมใหม่เถอะ
ยัง
โอ้
โอเค
น่าจะไป
ใส่
เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ผมอยากให้พี่ไปมาก
เปิดการ์ดใบหนึ่งครับ เอาเป็นว่าเปิดการ์ดและเปิดได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้แบ่งฝั่งชัดเจนเรียบร้อยแล้วครับ
แบ่งฝั่งชัดเจนเลยผมอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เรียกฝั่งด้วย
มันคือฝั่งครับผม
ใช่ครับ
ไม่แล้วคือผมแพ้7 คนอะคะแนนแม่งหายวูบเลย
จะให้เจ็ดคนแพ้โอเมก้าคนเดียวอะ
ไม่ถ้า7 คนแพ้ผมอะทุกคนก็เสียคะแนนคนละนิดคนละหน่อยเอ๊ะในนิดเดียว
อืม อืม เออ
เป็นแพ้ผู้เล่นคนเดียวไง
เนี่ย
ใช่เพราะผมชนะคนเดียวไงแต่ถ้าผมแพ้7 คนอะคือยังไงคะแนนผมก็เหลือ100แบบไม่ต้องถามอะ
แต่ แต่ผมก็อยากชนะนะ
โอ้พี่มีคะแนนหนึ่งเอง
เออก็พี่เพิ่งเล่น
เปิดการ์ดเลยครับเปิดการ์ดเลย
ที่รักเปิดการ์ดเลย จัวจัวจัว
นั่นแหละเขาเรียกดวงไม่ดี
เอ้
นั่นแหละผมก็เคยโดนมาแล้ว
ย ดวงไม่ดีเท่าไหร่ดวงซวยเกินเนี่ย
โดน โดนรอบวง
ไม่คือเข้าใจป่ะสามอย่างน้อย3-5แล้วถ้ามันโดนเปลี่ยนฝั่งสองคนอะอ่ะยังพอเข้าใจยังแบบเออโอเคมันเป็นธรรมชาติของเกมแต่เนี่ย6-2และไอ้คนสุดท้ายที่อุตส่าห์เป็นทีมผมเนี่ยไปแล้วอะ
มาลุมยิง อืม ไปแล้วโดนเปลี่ยนทีม ไม่เหลือ
สภาพต้องการให้ผมเล่นยังไง
งอแงทำไม
งอแงดิ7-1อะให้ผมเล่นยังไงก่อน
ผมก็แงจุดเนี้ย
เหลือหกแล้วครับ
เหลือก็บ้าแล้ว
นี่ไงเขาตายอ่ะ
จั่วได้ของดีไหมคุณกัส
ไม่ครับ
ความหวังสุดท้ายผมก็คือ เอาตัวรอดให้นานที่สุดแค่นั้นแหละ
ออกถามทำมันได้ปะ
เอ้ยกระเป๋าหลักฐานมีเหรอ
ไม่มีไม่มี
เขาถามเฉยๆมันจะเอาของจากมือผมไปให้ มือผมแหละไปให้มือใครก็ได้สักคนหนึ่งครับ
บาส บาสโจอุปกรณ์แล้วบาสก็เล็งปืน ไปที่โอเมก้า
ตัวแล้ว
จั่วเราได้เลยฮะ
ได้แหละของดีปะ
เปิดเลือกเขาต้องเปิดเผยการ์ดก่อนอะเปิดใบกลางก่อนเลยก็ได้ครับ
ไม่วะมัน
ใช่เปิดเลยเปิดเลย
เปิดนะครับ บาส
เฮียนี่เซรุ่มไอ้สัส
ได้เลย
สีลุง
ในรุ่มความจริง
สี่ลูก
อุ๊ย
โอ้
เป็นไอซีที่
อะ
เปิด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 สักคนหนึ่งเปิดสักคนหนึ่ง
มีประโยชน์ที่สุด
เอาไปเปิดจอนอใบกลางไปเปิดจอนอใบกลาง
ใช่ เอาไปเปิดนะ
โซโนใบกลางสีแดงไง
ไม่ไม่เอาขอใบกลางพี่จินได้ไหม
ไม่เอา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 
ไม่เอาฮะ และ
เขาจะฟังผมยังไงก่อนไม่มีใครฟังผมหรอกตอนนี้
เปิดคุณจีนี่ได้ด้วยเหรอผมไอ้นี่แล้วนะใช้ปลอมใส่อะ
ปลอม
เซรุ่มมัน เซรุ่มเอ้ยไม่ใช่เอปอมมันจะ
กันคนสอง
เช็คไม่ได้แต่ว่าเซรุ่มใช้ได้เอ๊ะเซรุ่มใช้ได้ป่าวะแป๊บนึงเช็คก่อน
อ๋อ
เซรุ่มใช้ได้เซรุ่มใช้ได้ เฮ้ย
ทุกคนจินนี่ได้แบล็กเมล์
แบล็กเมลเหรอ
แบล็กเมล
ใช่
ไม่ต้องใช้หรอก
ไม่ต้องหรอกเพราะว่า
ฝั่งเราครบแล้ว
แต่ละคนฝั่งครบแล้ว
หรือย้ายคิงพินมาให้ผมก็ได้นะ สภาพ
มีใครถือแดงสามใบไหม
ไม่มี
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีอะ
ไม่น่ามีพอฟ้าสามใบอยู่กับผมหมดแล้ว ไม่น่ามีใครแดงสามใบไม่น่ามีใครแดงสามใบหรอก้
โอ
เพราะถ้าแดงสามใบก็น่าจะต้องมีพวกผมอีกคนหนึ่งอะ
งั้นตาหน้าจินนี่ก็จั่วใหม่สิ
เอ้ยพี่ไม่พี่ใช้ก็ได้บอกแล้วพี่
ทุกคนลองแคปดิลองแคปเลยแล้วเอาไว้ค่าโดนลบ
เอ้ยแล้วกูเล่นไงเนี่ยทีเนี้ย
จอห์นวิก
มีใครช่วยกูได้ไหม
ช่วยได้ครับช่วยได้
เฮ้ยขอบคุณครับ
นะพวกเราพร้อมช่วยฮะเราทีมเดียวกัน
กูเหนื่อยมาก
<laughs>
ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็เปลืองของ
เล็งผมมาเลยแทนที่จะเล็งหัวหน้านะเว้ยไปเล็งลูกน้องอ่ะแล้วแต่เลย
อยากยิงตายอีกสักคนหนึ่งเปล่า
อุตส่าห์เลยผมบอกเลยนะหัวหน้าผมคือจินนี่ แต่
เออจีนี่ผมว่า
คุณแต่คุณอาจจะจัดการหัวหน้าผมได้ไหมดูรับได้มีกี่คน
<laughs> กี่ปืนอ่ะกี่กระบอก
เขามีแต่เขามีโล่อะดิ
บีโร่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวตายแทนได้
อะไรพี่จะตายโลมัน
โล่คือ โล่คือคนจริงด้วยใช่ไหม
ฉลับโดนข้าง
มันโดนก็จะมีคุณต่ายกับคนโทอะที่โดน
เอ่อ
ไม่ก็สิคุณต่ายไม่ก็คนโท
เอาไงอะให้ ผมยิงเลยไหมหรือให้จั่วการ์ดก่อน
คุณมีอุปกรณ์ยัง
ยิงเลย
ตอนนี้
ยังไม่มีอุปกรณ์จั่วกันนะจั่วกันนะอุปกรณ์อะ
จั่วนะโอเค
เฮ้ยไม่ยิงเลยไม่ดีเหรอครับ
ยิงแล้วก็ตาให้ตาคนหนึ่งอะ
อย่าง ถ้าผ่าน
ไม่ถ้ายิงก็
ใช่เราก็เป็นตาผมกับตาคุณบาสเขาก็
อ๋อเออ
ใช่
จะได้ยิงต่อได้
เออเอองั้นยิงเลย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 
ใช่ ยิงเลยอะก็
ยิงเลยยิงเลย
เสียสละตายไปคนหนึ่ง
ได้ได้ได้ผมตายได้ไม่ซีเรียส
โทมัสตายเหรอ
ตายได้ไม่ซีเรียส
ไม่ผมว่ากระต่ายตาย มีใครช่วยโทมัสได้บ้างวะไม่มีฮะ
ไม่มี
ๆพี่ถามจริงพี่คิดว่าผมเชื่อพี่จริงเหรอว่าพี่ไม่ใช่หัวหน้าถามจริงๆเหอะ ถามแบบถามจริงจากใจเลยอะ
เดี๋ยวก็จบแล้ว
ก็แล้วแต่ดวง
อ่ะจินนี่ข้ามเลย มันไม่มีดวงไม่มีดวงอะไรแล้วตอนเนี้ยคือ
ไม่พี่อย่าลืมว่าถ้าคุณการยิงผมอะผมได้อุปกรณ์ใบหนึ่งนะเว้ย
แต่ก็ต้องเสี่ยงดวง
ไม่หรอกไม่หรอกเผลอๆแม่งได้เซรุ่มด้วย
คุณเซรุ
อ่ะก็ต้องวัดใจ
ใช่ต้องเสี่ยงดวงแล้ว
มันก็
ได้ที่ชุบมา
มันก็ต้องวัดใจ
ได้ที่ชุบมา
จินนี่มีอะไรนะครับ
ไม่ชุบมา
จินนี่มีอุปกรณ์อะไรนะ
ตอนที่ชุบมา
แล้วผมบอกเลยผมไม่ชุบแน่ๆผมไม่ชุบให้ตัวเองเสียแต้มให้คนเจ็ดคนแน่ๆอะ
จินนี่ มีอะไรอยู่นะครับอุปกรณ์
มีแบล็กเมล
แบล็กเมล
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
แล้วเขาจะต้องเปลี่ยนทีมใคร เออ
ไม่ต้องใช้หรอกทิ้งเถอะ
พี่
เออพี่จินมาเปลี่ยนทีมให้แพ้ผมสองคนหน่อยก็ได้นะพี่จะได้คะแนนผมจะได้โดนลบน้อยลงหน่อย
ไม่ต้องจินนี่ไม่ต้องทำ
จินนี่
ไม่ต้องอะไป
ทิ้งไป
กดผ่านเลยจินนี่กดผ่านเลย
โอ้ 180
ผ่านเลยอะ ไปก็
185แต้มผมอะ
ไปก็เอาการ์ดไป
หายอะ
นี่
เอาไปทิ้งเลยก็ได้อะ
หายแบบหายจริง
กดผ่านเลยจินนี่
ทิ้งได้เลย
โอ้โห
ได้อุปกรณ์อะไรมา
โอ้โหนี่คืออะไร
รักที่สุดในโลก
ของดีนั่นเลย ได้อะไรมาได้อะไรมา
กาแฟ
กาแฟ
โอ้ย อีกรอบ
กาแฟคืออะไรอ่ะ
บังคับมาตาผมไง
มันจะเริ่มเทิร์นเขาทันที
โอ้ยเอ้ยจินนี่จินนี่ย้ายคิงพินไปหาคนอื่นเอาคิงพินไปอยู่กับคนอื่นแทนผมจะได้ตายคุณจะได้ไม่แพ้ เอาคิงพินของผมอะไปอยู่กับคุณกันหรืออยู่กับคนอื่นก็ได้
เอ้ย ความฉลาด
ใช่เอาไปเยอะ
เออไม่เป็นไร
ผมตายแต่ว่าทีมไม่แพ้
เอาคิงพินมาที่กู เอาคิงพินมาที่กู
เอาคิงพินไปอยู่ที่คนอื่นอะให้ผมตายเฉยๆพอ
เอ้ย เอาเหอะ แม่ง ผมทำได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้ว
ให้คุณการแล้วกัน
ได้ได้ได้
ไม่ให้กูละจินนี่
เอ้าผมก็เป็นฝั่งฟ้าเอ้าเอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้จินนี่ นี่มึงไม่
ไม่ไม่ก็ถูกแล้วอะเพราะยังไงพี่โทก็ถ้าเปลี่ยนมาพี่โทก็ต้องเป็นฝั่งขวาอยู่แล้วใช่เพราะพี่โทมีสองใบอยู่แล้วไง
เองก็ไม่ควรยิงพี่
เออเอ้ยแต่
เองไม่ควรยิงพี่ใช่
อ๋อโอเค
เราฝั่งเดียวกันแล้วไม่เองไม่ควรยิงพี่ ไปเล็งคิงพินต่อเลย
คุณการ์ดแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรายิงโอเมก้ามันจะสะท้อนไปที่โทมัสกับคุณตายจะไปมันจะไปที่ใคร
จอนอมีมีด จินไหม
ถ้ามีโล่ก็จะ คุณต่ายคุณโทมัสเขา และถ้าคนใช้โล่อะเหมือนว่าเขาจะต้องเลือกอะครับว่า
โอเมก้ามีอุปกรณ์อะไรอะ
เออไม่ดีไม่ดีเลยพี่
จะให้ใครตาย
อ๋อ
เป็นอะไรเป็นอะไรพอบอกได้ไหมสัญลักษณ์
เอเอเช็คสองเอแวนสีเขียวอะ
มันโอ้โหแม่งให้มาทำไมเนี่ย late game อ่ะจัดการเลยโอเมก้า
แป๊บ
เลือกเลย
you must select and อ๋อโอเค เอ้า เออนั่นแหละ เปิดเดี๋ยวคนหนึ่ง ไม่ได้ช่วยเลยหรอก เอ้ย
โห มันไม่ได้วนไปทางนั้นด้วยอ่ะแสดงว่าผม
ใช่ใช่
เหมือนลากผมมาแพ้
ใช่พี่โทรแพ้อีกคนหนึ่งนี่ไง โอเคอย่างน้อยก็2-6แล้ววะ
แค่ไม่เยอะลดไม่เยอะลดไม่เยอะ
อย่าง อย่าง โอ้แต่เอาจริงเจ็ดคนกับหกคนก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะคนละสิบคนละสิบก็หายไปหมดแล้วอะ โอ้โห
พี่กับมาอีกเหรอ
ดีมกลับมาเล่นก่อน
จริง
โอ้ ย
ดีกลับมา
<laughs>
ฮัลโหลว่าไง
กลับมาเล่นก่อน
ยิงกลั
กลับมาดิ
โอ้โหเสียง
บมาแล้วนะครับ
โอ้โหดิมไม่ได้ตามเกมเลยเว้ย
มีคนปลุก
ดีฟื้นแล้วดี
ตัวการ์ดเลย
ตามไม่ตามตอนนี้ดีมก็ชนะได้ครับ
1 2 3 4 5 6 6กับ2 6 2
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ยิงเลย
ยิงเลยครับ
จั่วการ์ดกันนะวะ
จัวจัวจัว
ยิงเลยครับ
จัวก็ได้จัว
จัวจัว
จวบจวบ
จัวจัวเลยก็ได้บัส
ยิงครับแต่ฝั่ง
ข้าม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 คุณการข้าม
ฝั่งฝั่ง ฝั่งพวกเดียวกัน
โอ้ย
เออ
ตอนนอไม่น่าเอาโล่ไปให้โอเมก้าเลยโถยไม่งั้น
เหนื่อยชิบหาย เออ
ผมได้ชนะด้วยแล้ว
ไม่ได้จบไวขนาดนี้
โอ้โห
เออ
เห็น
ผมหายหมดจริง-85
ผมลบ 46อ่ะเหลือ100เดียวอ่ะ
ฮะ